ย้อนดูกันหน่อยไหมครับว่ากูรูต่างประเทศเองมีใครบ้างนะครับที่ฟันธงเลือกลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกก่อนที่ฤดูกาลนั้นจะเริ่มต้นขึ้นครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า กำลังเดินทางเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้าย และมีโอกาสสูงเลยทีเดียวที่แชมป์จะตกเป็นของลิเวอร์พูลหลังเล่นไป ยี่สิบเก้า นัดมี หกสิบเจ็ด คะแนนทิ้งห่างอาร์เซนอลอยู่ที่ สิบสอง แต้มนะครับเหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่ เก้า นัดเท่านั้นอย่างไรก็ตามเองวันนี้เรามาย้อนดูกันหน่อยนะครับว่ากูรูต่างประเทศและอดีตนักเตะดังที่ทางพรีเมียร์ลีกนั้นได้นำมาวิเคราะห์ก่อนที่ฤดูกาลจะเปิดมีใครกันบ้างที่มองเกมขาดและวิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำนะครับ เริ่มต้นกันด้วยทางไมเคิลโอเว่นครับอดีตนักเตะของทีมลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่มองว่าอาร์เซนอลจะเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้หลังจากพลาดโอกาสในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมาคนต่อมาเป็นของเดเรนเบนครับอดีตดาวยิงทีมชาติอังกฤษและของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มองว่าอาร์เซนอลก็ควรจะเป็นฝ่ายได้แชมป์ในฤดูกาลนี้เสียทีครับคนต่อมายังเป็นทางเจเมนเดโฟครับอดีตกองหน้าเจ้าของสถิติยิงสี่ประตูในครึ่งเวลาเดียวมีมุมมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาน่าจะครองความยิ่งใหญ่และคว้าแชมป์ได้อีกครั้งแต่อย่างไรก็ตามหากเทียบกับสถานการณ์ในตอนนี้ขุนพลเดอะซิตี้เซนเองน่าจะหมดโอกาสในการป้องกันแชมป์ไปแล้วนะครับคนถัดมาเป็นอดีตนักเตะของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเชกิฟเวนก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มองว่าอดีตทีมเก่าของเขาน่าจะมีโอกาสคว้าแชมป์ห้าสมัยติดต่อกันแต่ก็อย่างที่ทุกคนนั้นทราบนะครับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่จะสามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ครับส่วนคนอื่นๆเองที่น่าสนใจครับก็มีทางมาร์ชไวเซอร์อดีตมือกาวของฟูแล่มเชลซีและเลสเตอร์ลีออนออสแมนอดีตกองกลางของเอเวอร์ตันชอนไรท์ฟิลิปครับอดีตปีกตัวจี๊ดของทัพสิงโตคำรามซึ่งทั้งหมดเองก็ต่างมองเป็นทิศทางเดียวกันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เองจะมีโอกาสคว้าแชมป์ก่อนที่ฤดูกาลนั้นจะเปิดนั่นเองครับแล้วเพื่อนๆแหละครับมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับถึงสถานการณ์ณวันนี้ครับแชมป์นั้นจะตกเป็นของลิเวอร์พูลหรือเปล่าครับหรือว่าอาจจะมีม้ามืดมาเบียดแชมป์ในช่วงท้ายลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ